สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าฟองโก้ อาณาจักรครับผม ป้าปาเป็ดครับผม คุณประกรณ์เรามาทำอะไรกัน วันนี้เรามา เที่ยวในปารีสจ้า ไปพุ่นเดินไปโน่น คนร้อยหลายจ้ะ พุ่นพุ่นทางโน้น ปางบ่ปิดปากเด้อ เข้ามาในชุมชนเอาปากออกเลย คนหลายหลายจ้ะเบิ้ง นักท่องเที่ยวหลายคักแน่จ้ะ อากาศอยากกันมีฝนหน่อยนึง อยากมีฝนอยู่หน่อยนึง คนหลายจ้ะ คนหลาย ขนาดเราลงข้างล่างแปลว่าคนหลายจ้ะ พูนพูนพูน พูน พิพิธภัณฑ์ลูฟว่าแม่นบ่ พิพิธภัณฑ์ลูฟ สามเหลี่ยม เคยห้องแต่สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมนะจ๊ะนี่ พีระมิด ปะ คนหลายหลายจ้ะ คนแท้คนว่า งูดังค่ะ ก็บอกกันแล้วเนี่ย บอกกันด้วยนั่น เอาไว้อย่างหัน ไว้เขาปรับเงินบ่ คนหลวงหลายเอาหูอันผ้าปิดจมูกออกกระโดนปรับจนต่อ คุณน่ะ สวยงามจ้ะ นี่ก็สวยงาม ถ่ายข้างล่างก็ได้จากคนหลายโพดข้างล่าง ถ่ายข้างล่างคนหลาย ถ่ายได้แต่มุมบนจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ คนเยอะเกิน ตึกราบ้านเขาสวยงาม คนหลายโพด ถ่ายยาก คนเยอะเกินเนาะ
ดูมันใหญ่ตรงนู้น
ถ่ายได้แต่หน้าคนเจ้าของนี่ละจ้ะ ถ่ายไปไกลบ่ได้คนหลายโพด อันนี้ทำอะไรเนี่ย
ไม่ทำอะไร
วันนี้ดีหน่อยบ่หนาวจ้ะ
หนาว
หนาวตรงไหนวะ ร้อนปานนี้
นู่นหนาวตรงนู่น
เอา หนาวตรงนู้นมาสั่นเดี๋ยวอะตองเบิง ดูตึกดูอะไรก่อนสวยงามก่อน ชมตึกสวยงามก่อนแล้วค่อยไป อยากยางอาณาจักรอยากไปจ้ะ ไม่รู้เหมือนกัน อาณาจักรว่าทำไมคนข้างในไม่ใส่ไอ้แมสกันเยอะวะสัน นี่จ้ะ ตึกสวยๆงามๆเลย ตึกสวยงาม รอบๆจ้ะ รอบๆถ่ายได้แต่ข้างบน ข้างล่างคนเยอะเกินถ่ายไม่ได้เลย ถ่ายข้างล่างไม่ได้เลย เสียดายเนาะจ้ะ คันถ่ายข้างล่างได้มุมสวยงามขนาดเลย ได้แต่มุมสูงจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ มุมล่างไม่ได้เลย มุมล่างเจอคนเพราะว่าส่วนมาก คือว่าใส่หน้ากากกันหลายแท้ เอาหน้ากากออกถ่ายรูปกันเหรอ ก็มองสิ ก็มอง เขามีที่ให้ลง ฟองโกโออาณาจักรกับปาปาสิลงไป ซุ่ม ลงไปสิลงไป ถ่ายได้แต่มุมแบบนี้จ้ะว่ามีคน ไปทางไหน มุมสวยงาม แต่คนเยอะมากจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะคนเยอะเยอะ สิงซ่ายักษ์ มุมสิงซ่ายักษ์เห็นบ่ สวยงาม แต่คนเยอะ ขึ้นคุณสิงซ่าก็มีคนขึ้นหลายแล้วเนาะ นี่แต่เฮาเราบ่กล้าขึ้น
สู้แบบนี้เป็น สู้แบบนี้ขึ้นอยู่แต่แบบ
ไปยัง คนหลาย ถ่ายได้แต่ทางหลังไม่ได้เอาอันนั้นมา ไม่ได้เอาที่
ฝ่ายหมอกบ่เห็นเลย
ไม่ได้เอาไม้ถ่ายมามันจะได้ไม่สั่นเวลาเดินเดินมันจะสั่นเครื่องนี้นะ จ้ะ ถ่ายได้แต่ข้างล่าง
เมฆลอยตาม
<laughs> ถ่ายข้างบนบ่ได้ ถ่ายได้แต่อันข้างล่างจ้ะ จ้า ดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า วันนี้เข้ามาเที่ยวในปารีสนะคะ วันนี้ไม่เข้าป่าจ้ะ วันนี้เข้าเมือง มาเที่ยวในปารีสจ้ะ พาเด็กๆมา หาเดินเที่ยวเดินเบิ่งฟืนเบิ่งไฟจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เที่ยวชมบรรยากาศในปารีสนำกันเนาะจ้าเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเบิ่ง อากาศวันนี้กะครึ้มๆแน่จ้ะ แต่ว่าหังบ่หนาวจ้ะ ครึ้มอยู่แต่บ่หนาวเลย จนสิปีใหม่แล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า อากาศยังบ่หนาวจ้ะ เป็นจั่งใดปีนี้ เบิ่ง คนแท้คนว่าจ้ะ สวยงาม คนจักมาแต่ไสแหน่มื้อนี้ หลายอุบาทว์หลายอุเบือ อากาศก็ครึ้ม แต่หังดี บ่หนาวบ่เย็น มันก็เลยคนหลาย
สวย
สวย อะไรสวย ตรงไหน ใส่เสื้อผ้าให้อาณาจักรตั้งหลายตัว นึกว่าจะหนาว พอลงบ้านมาละ ร้อนซ้ำ ใส่เสื้อหลายตัวหลายร้อนซ้ำ เหมือนอีโก้เลย เหมือนอีเป็ด เหมือนอีมอง เพิ่นเรียกพ่อเพิ่นเหมือนอีเป็ด เหมือนอีเป็ด เหมือนอีมอง ต้นไม้สวยงาม ต้นสน ต้นสนในเมือง ต้นสนในเมืองงามบ่จ้ะ งามขนาด เห็นบ่ งามงาม สนในเมืองจ้ะ งามขนาดเลย หลบคนจ้ะ ถ่ายหลบคน นี่เห็นนะ สวยงาม บ่ได้เอาขาจับกล้องมา โอ้ย มือกะสั่นคันถ่ายอันนี้ มือต้องสั่น สวยงามมาก กรุงปารีสสวยงาม
เนี่ยเขาห้องโรงละครโอเปร่า
โรงละครโอเปร่าจ้ะเนี่ย ทางกรุงคุณนะคนน่ะ รถลาในกรุงปารีสจ้ะ รถลาเยอะ ผู้คนก็หลาย รถลาก็หลาย คนก็ออกเที่ยวหลายคัก สวยงาม รถหลายหลาย รถหลายคักเลย ขอบคุณค่ะ